เกิดรบกันรุนแรงที่สุด จนทำให้พื้นโลกสะเทือนเกิดแผ่นดินไหวทั้งหมด เทวดาเขตปลอดสงคราม ให้พญานาคทั้งสองพากันสร้างแม่น้ำคนละสาย ออกจากหนองกระแส ใครสร้างถึงทะเลก่อน จะให้ปลาบึกขึ้นอยู่ในแม่น้ำแห่งนั้นล่ะค่ะทุกคน เหล่าพญาไฟ เป็นเขตกั้นคนละฝ่าย ใครข้ามไปราวี ลุกรานหรือลุกล้ำกันนะคะ ขอให้ไฟจากภูเขาดงพญาไฟนี้ ลองดูดิ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน หยกเองนะคะ จากรายการลองดูดิ และเราก็กลับเข้ามาในช่วง ลองดูดิ แบบฉบับดั้งเดิมนะคะท่านผู้ชม รายการดั้งเดิมที่จะมาเล่าเรื่องแปลกๆใหม่ๆน่าสนใจน่าสนใจนะคะท่านผู้ชม สำหรับเรื่องราววันนี้เนี่ย จะเป็นเรื่องราวสุดแปลก และเป็นเรื่องราวแห่งอาถรรพ์ลุ่มแม่น้ำโขงนั่นเองค่ะ จะเป็นเรื่องราวของพญานาคผู้เป็นใหญ่ในลุ่มแม่น้ำโขง และใน ละแวกของจังหวัด อุดรธานีนะคะท่านผู้ชม ที่เรากำลังจะพูดถึงนั้นก็คือ ป่าคำชะโนดนั่นเองนะคะท่านผู้ชม ป่าคำชะโนด มีที่มาอย่างไร และเกี่ยวอะไรกับพญานาคที่เป็นใหญ่ในลุ่มแม่น้ำโขง หรือว่าเป็นใหญ่ในป่าคำชะโนดนั้น ซึ่งที่เรากล่าวนั่นก็คือพญานาคพ่อปู่ศรีสุทโธนั่นเองนะคะ ขออภัยทีนะคะที่พูดผิดตะกี้ เอาเต็มๆนะคะก็คือองค์พญานาคพ่อปู่ศรีสุทโธนั่นเองค่ะ ถ้าอยากรับชมแล้วก็ไปกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นหากใครชื่นชอบคลิปของรายการลองดูดิ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนนะคะ ทุกช่วงเลยนะคะท่านผู้ชม ถ้ายังไม่ได้กดติดตาม ก็ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะท่านผู้ชม และที่สำคัญห้ามพลาดเด็ดขาด ถ้าใครยังไม่กดกระดิ่ง ก็กดกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากช่องลองดูดิ จากน้องหยกนะคะ ถ้าอยากรับชมกันแล้ว ก็ไปได้เลยค่ะ แต่ ในเมื่อเป็นเรื่องที่แบบ เป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติพิเศษพิสดาร หยกก็ต้องขอไปแบบ พิเศษพิเศษหน่อยนะคะเดี๋ยวหยกจะหายตัวดูค่ะ ไปกันค่ะ จะไปแบบพิเศษพิสดารเหมือนกับเรื่องที่เราจะนำเสนอนะคะท่านผู้ชม ต้องไปแบบนี้ค่ะ ไปกันเลยค่ะท่านผู้ชม วังนาคินคำชะโนดนะคะทุกคน หรือชาวบ้านทั่วไปในละแวกนั้น เรียกว่าเมืองชะโนด เป็นสถานที่ดังกล่าวนี้เนี่ย ตั้งอยู่ระหว่างรอยต่อของตำบลวังทอง ตำบลบ้านม่วง และตำบลบ้านจันทร์อำเภอบ้านตุงนะคะทุกคน ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดอุดรธานีด้วยกัน วังนาคินหรือ ที่เรียกว่าเมืองคำชะโนด มีเรื่องเล่ากันดังต่อไปนี้กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพญานาคองค์หนึ่ง ชื่อว่าเจ้าพ่อพญาศรีสุโธ นาคราช ครองเมืองหนองกระแสครึ่งหนึ่ง และอีกครึ่งหนึ่งนะคะ เป็นของพญานาคเช่นเดียวกัน ชื่อว่าสุวรรณนาค และมีบริวารฝ่ายละ 5,000 คน เช่นเดียวกันนะคะ ทั้งสองฝ่ายอยู่ด้วยกันด้วยความรักและความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีอาหารก็แบ่งกันกินนะคะทุกคน มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นเพื่อนตายกันตลอดมา แต่มีข้อตกลงกันอยู่ข้อหนึ่งว่า ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ออกไปหาอาหาร อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ต้องออกไป เพราะเกรงว่าบริวารไพร่พล จะกระทบกระทั่งกัน และอาจจะเกิดในการที่รบราฆ่าฟันกันก็ได้นะคะทุกคน แต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งออกไปหาอาหาร ฝ่ายนั้น จะต้องนำอาหารทั้งหมดที่หามาได้ มาแบ่งครึ่ง เพื่อจะมารับประทานแบ่งกันนะคะทุกคน ในการกระทำโดยวิธีนี้ ทำให้สองพญานาคอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขตลอดมา แต่อยู่มาวันหนึ่งนะคะ สุวรรณนาคต้องพาบริวารไพร่พลของตนเอง ออกไปหาอาหาร จึงได้ช้างมาเป็นอาหารหนึ่งตัว จึงได้ทำการแบ่งให้สุทโธนาคครึ่งหนึ่งตามสัญญานะคะทุกคน พร้อมกับนำขนของช้างไปให้สุทโธนาคดู เพื่อเป็นหลักฐานว่าเป็นช้างจริงๆนะ ต่างฝ่ายก็ต่างกินกันอย่างอร็ดอร่อย อิ่มหนำสำราญด้วยกันทั้งสองฝ่าย และต่อมาวันหนึ่ง สุวรรณนาคก็ได้พาบริวารไพร่พล ไปล่าเนื้อหาอาหาร ได้เม่นมาตัวหนึ่งนะคะ สุวรรณนาคเนี่ยก็ได้ทำการแบ่งเนื้อเนี่ยให้สุโธนาคอีกตามเคยล่ะค่ะท่านผู้ชม พร้อมทั้งเนี่ยนำขนของเม่นไปให้สุโธนาคดู ปรากฏว่าขนของเม่นเนี่ยใหญ่กว่าตัวเม่นเยอะมาก จึงทำให้สุโธนาคเนี่ยได้แบ่งเนื้อน้อยกว่า สุโธนาคจึงได้พิจารณาตัวของเม่น เห็นว่าขนาดของขนของช้างเนี่ยเล็กนิดเดียว แต่ขนาดตัวของช้างยังใหญ่ขนาดนั้น แต่นี่ขนใหญ่ขนาดนี้ ตัวจะใหญ่โตมหึมาขนาดไหน คิดดูสิคะท่านผู้ชม สุทโธนาคจะคลางแคลงใจขนาดไหน ที่ได้รับการแบ่งปันอาหารตามสัญญาแบบไม่ยุติธรรมนะคะท่านผู้ชม เขาคิดว่าเม่นเนี่ยจะต้องตัวใหญ่กว่าช้างอย่างแน่นอนนะคะ เมื่อพญานาคสุทโธนาคราชคิดได้อย่างนั้น จึงให้เสมาอำมาตย์นำเนื้อเม่นที่ได้รับส่วนแบ่งนี้กลับคืนไปให้สู่สุวรรณนาค พร้อมกับฝากบอกไปว่า ไม่ขอรับอาหารส่วนแบ่งที่ไม่เป็นธรรมจากเพื่อนที่ไม่ซื่อสัตย์นะคะทุกคน ฝ่ายสุวรรณนาคเมื่อได้ยินดังกล่าวแล้ว จึงรีบเดินทางไปพบสุโธนาคเพื่อชี้แจงให้ทราบว่าเม่นเนี่ยถึงแม้ขนมันจะใหญ่โต แต่ตัวเล็กนิดเดียวเองนะ ขอให้เพื่อนรับเนื้อเม่นไว้เป็นอาหารเสียเถิด สุวรรณนาคพูดเท่าไหร่ สุโธนาคก็ไม่เชื่อละค่ะทุกคน ผลสุดท้ายเนี่ยทั้งสองก็ต้องประกาศสงครามกัน ฝ่ายสุโธนาคซึ่งมีความโกรธเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงสั่งให้บริวารไพร่พลทหารทุกฝ่ายรบทันที ส่วนฝ่ายสุวรรณนาคนะคะ จึงรีบเรียกระดมบริวารไพร่พลต่อสู้ทันทีเช่นเดียวกันล่ะค่ะ ตามการบอกเล่าสู่กันฟังมาว่า พญานาคทั้งสองเนี่ย รบกันนานถึง7 ปีด้วยกันนะคะ ต่างฝ่ายต่างเมื่อยล้า เพราะต่างฝ่ายเนี่ยต่างหวังจะเอาชนะซึ่งกันและกัน เพื่อจะครองความเป็นใหญ่ ในหนองกระแสเพียงคนเดียว จนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่อยู่ในบริเวณหนองกระแส และบริเวณรอบข้างของหนองกระแสนะคะ เกิดความเสียหายเดือดร้อนเป็นจำนวนมากค่ะทุกคน เมื่อเกิดรบกันรุนแรงที่สุด จนทำให้พื้นโลกสะเทือนเกิดแผ่นดินไหวทั้งหมด เทวดาน้อยใหญ่ ทั้งหลายเกิดความเดือดร้อน ไปทั้งสามภพความเดือดร้อนทั้งหลายได้ทราบไปถึงพระอินทร์นะคะ ผู้เป็นใหญ่ เทวดาน้อยใหญ่เนี่ยได้เข้าเฝ้าพระอินทร์เพื่อร้องทุกข์และเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้ฟัง เมื่อพระอินทร์ได้ทราบเรื่องตลอดแล้วล่ะนั้นล่ะค่ะทุกคน จึงหาวิธีการ ให้พญานาคทั้งสองหยุดรบเพื่อความสงบสุขของไตรภพ จึงได้เสด็จจากดาวดึงส์ลงมายังเมืองมนุษย์โลกที่หนองกระแส แล้วพระอินทร์ตรัสเป็นเทวราชองค์การว่าให้ท่านทั้งสองหยุดรบกันเดี๋ยวนี้ การทำสงครามครั้งนี้ ถือว่าทุกฝ่ายเสมอกัน และหนองกระแส ให้ถือว่าการทำสงครามครั้งนี้เป็นความเสมอภาคซึ่งกันและกัน เพื่อป้องกันการทะเลาะวิวาทของพญานาคทั้งสอง ให้เอาภูเขาพญาไฟ เป็นเขตกั้นคนละฝ่าย ใครข้ามไปลาวี ลุกรานหรือลุกล้ำกันนะคะ ขอให้ไฟจากภูเขาดงพญาไฟนี้ ไหม้ฝ่ายนั้นเป็นจุลมหาจุล เมื่อพระอินทร์ตรัสเป็นเทวราชองค์การ ดังกล่าวแล้ว สุทโธนาคจึงพาบริวารไพร่พล อพยพออกจากหนองกระแส เพื่อสร้างแม่น้ำ มุ่งไปทางทิศตะวันออกของหนองกระแส เมื่อ ถึงตรงไหนเป็นภูเขาก็คดโค้งไปตามภูเขา หรืออาจจะลอดภูเขาบ้างตามความยากง่ายในการสร้าง เพราะสุทโธนาคเป็นผู้ใจร้อน แม่น้ำนี้จึงเรียกชื่อว่า แม่น้ำโขงนั่นเองค่ะทุกคน เป็นแม่น้ำสายที่ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะทุกคน และที่มาของชื่อแม่น้ำโขงนะคะ ก็มีที่มาอยู่ว่า คำว่าโขงมาจากคำว่าโค้ง ซึ่งหมายถึงไม่ตรงนั่นเองค่ะ ส่วนทางฝั่งลาวเขาจะเรียกว่าแม่น้ำของ ด้านสุวรรณนาคเมื่อได้รับทราบเทวราชบงการจากพระอินทร์แล้ว จึงพาบริวารไพร่พล อพยพออกจากหนองกระแสนะคะ สร้างแม่น้ำมุ่งไปทางทิศใต้ ของหนองกระแส สุวรรณนาคเป็นคนตรงพิถีพิถัน และเป็นผู้ที่มีความใจเย็นมากล่ะค่ะ แม่น้ำนี้จึงต้องทำให้ตรง และคิดว่าตรงๆจะทำให้ถึงจุดหมายปลายทางก่อน ตนจะได้เป็นผู้ชนะนั่นเอง แม่น้ำนี้เรียกชื่อว่า แม่น้ำน่านนั่นเองค่ะ ในการสร้างแม่น้ำแข่งกันในครั้งนั้น ปรากฏว่าสุโธนาคสร้างแม่น้ำโขงเสร็จก่อนตามสัญญาของพระอินทร์ สุโธนาคจึงเป็นผู้ชนะ และปลาบึกจึงต้องขึ้นอยู่กับแม่น้ำโขงแห่งเดียวในโลกตามการบอกกล่าวต่อๆกันมาว่า น้ำในแม่น้ำโขง และแม่น้ำในแม่น้ำน่าน จะมาผสมกันไม่ได้นะคะทุกคน ถ้าผสมใส่ขวดเดียวกัน ขวดจะแตกทันที สุโธนาคเมื่อสร้างแม่น้ำโขงเสร็จแล้วปลาบึกขึ้นอยู่แม่น้ำโขง และเป็นผู้ชนะตามสัญญาแล้ว จึงได้แผงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหาะไปเฝ้าพระอินทร์ณดาวดึงส์ทูลถามพระอินทร์ว่า ตัวข้าเป็นชาติเชื้อพญานาค ถ้าจะอยู่บนโลกมนุษย์นานเกินไปก็ไม่ได้ จึงขอทางขึ้นลง ระหว่างบาดาลและโลกมนุษย์เอาไว้3แห่งด้วยกันนะคะ และทูลถามว่าจะให้ครอบครองอยู่ตรงแห่งไหนแน่นอน พระอินทร์ผู้เป็นใหญ่จึงอนุญาตให้มีรูพญานาคเอาไว้3แห่งด้วยกันคือ และทางขึ้นลงระหว่างเมืองบาดาล และมนุษย์โลกนั้น พระอินทร์ให้ขึ้นไว้อยู่3ทางคือ1ที่ธาตุหลวงนครเวียงจันทร์ 2ที่หนองคันแทและ3ที่พรหมประกายโลก หรือที่คำชะโนดของเราเองด้วยกันนะคะทุกคน ทางขึ้นลงทางที่1 2เป็นทางขึ้นลงสู่เมืองบาดาลของเราพญานาคเท่านั้น ส่วนสถานที่ที่3นะคะ เป็นพรหมโลก หรือพรหมประกายโลก คือพรหมได้กลิ่นไอดิน แล้วพรหมเทวดาลงมากินดินจนหมดฤทธิ์กลายเป็นมนุษย์ หรือผู้ให้กำเนิดมนุษย์ ให้สุทโธนาคไปตั้งบ้านเมืองครอบครอง เฝ้าอยู่ที่นั่น ซึ่งมีต้นชะโนดเป็นสัญลักษณ์นะคะทุกคน ลักษณะของต้นชะโนดจะเอาต้นมะพร้าว ต้นหมาก และต้นตาลนะคะ มาผสมกันอย่างละเท่าๆกัน ให้ถือว่าเป็นต้นไม้บรรพกาล ให้สุทโธนาคมีลักษณะ 31 วันข้างขึ้น 15 วัน ให้สุทโธนาคและบริวารกลายร่างเป็นมนุษย์ เรียกชื่อว่าเจ้าพ่อพญาศรีสุทโธ มีวังนาคินคำชะโนดเป็นถิ่น และอีก15 วันนะคะ ในข้างแรม ให้สุทโธนาคและบริวารกลายร่างมาเป็นนาค เรียกชื่อว่าพญานาคราชศรีสุทโธนั่นเองนะคะ ให้อาศัยอยู่เมืองบาดาล ตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงกึ่งพุทธกาล นับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 ถอยหลังไปนะคะ จากไปมีผู้พบเห็นชาวเมืองชะโนด ไปเที่ยวงานบุญประจำปี หรือบุญมหาชาติ ที่ชาวบ้านเรียกว่าบุญพระเวทนั่นเองค่ะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายอยู่บ่อยครั้ง และบางทีจะเป็นผู้หญิงไปยืมเครื่องมือทอหูก หรือที่เรียกว่าฟืบไปทอผ้าอยู่เป็นประจำ และปาฏิหาริย์ครั้งล่าสุดนะคะท่านผู้ชม คือปีพ.ศ. 2519 ได้เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ ณ บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง แต่น้ำไม่ท่วมคำชะโนดเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วก็จบลงไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับที่มาที่ไปในความเกี่ยวข้องระหว่างองค์พญานาคพ่อปู่ศรีสุทโธ และป่าคำชะโนดนั่นเองค่ะ เป็นไงคะตะกี้หยกได้พาไปผจญภัยในป่าคำชะโนด ทุกคนสนุกกันไหมคะ ถ้าอยากได้ความสนุกแบบนี้อีก ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ต้องกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องลองดูดิบายน้องหยกเองนะคะท่านผู้ชม และสำหรับวันนี้น้องหยกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คราวหน้าน้องหยกจะเอาเรื่องเล่าอะไรสนุกๆมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกัน ต้องคอยติดตามกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้น้องหยกต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ หายตัว แฟบ ฟิง ลอง ดู ดิ